สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอ เดอะฮิลล์ปาร์ค คอนโด ค่ะ ชั้น เจ็ด ห้องมุมวิวเมืองค่ะ เป็นห้องรีโนเวทใหม่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งห้องค่ะ เป็นคอนโดในเมืองทำเลทอง เดินทางสะดวก ขนาด สามสิบ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สถานที่ใกล้เคียง ห้างสรรพสินค้าเมญ่า มหาลัยเชียงใหม่ นิมมาน โรงพยาบาลกรุงเทพ สนามบินเชียงใหม่ค่ะ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ หนึ่ง เครื่อง ไมโครเวฟ หนึ่ง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า ของแถมทุกชิ้นเป็นของใหม่ทั้งหมดค่ะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมล่วงหน้าได้เลยค่ะ บริการพาชมค่ะ ทางเราบริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยนะคะ พนักงานเงินเดือนสามารถเช็ควงเงินสินเชื่อได้ภายในหนึ่งวันค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรใต้ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ